สวัสดีครับท่านผู้ชมครับขอต้อนรับท่านผู้ชมนะครับเข้าสู่ช่วงเวลาของรายการประเด็นเป็นข่าวกับผมเกรียงไกรหอมจันเทศครับท่านผู้ชมครับรูปแบบของอาชญากรรมโดยเฉพาะการปล้นเนี่ยนะครับมีการเปลี่ยนไปมากขึ้นทำไมเราเห็นการมีการก่ออาชญากรรมในลักษณะนี้เพิ่มมากขึ้นในปัจจุบันนะครับและหนำซ้ำนะครับบางกรณียังมีเจ้าหน้าที่ของรัฐเนี่ยเข้าไปเกี่ยวข้องด้วยรูปแบบเหล่านี้เปลี่ยนไปได้อย่างไรครับวันนี้ผมจะร่วมพูดคุยกับท่านพลตำรวจโทสุวิระทรงเมตตานะครับรักษาราชการแทนที่ปรึกษาสบสิบสำนักงานตำรวจแห่งชาติตอนนี้ท่านอยู่กับผมแล้วสวัสดีครับท่านครับ
สวัสดีครับ
แปลกใจไหมครับรูปแบบของการก่ออาชญากรรมช่วงหลังๆเกิดถี่แล้วก็เปลี่ยนไปจากในอดีต
ครับ ก็เป็นเพราะว่าสภาพแวดล้อมเปลี่ยนไปแล้วก็เทคโนโลยีที่เข้ามามีส่วนช่วยในการที่ผู้ต้องหาจะใช้ในเป็นเครื่องมือ
ครับ
ในการกระทำการก็มีมากขึ้นครับ
ครับ
แล้วก็ผู้ต้องหาเนี่ยหรือว่าผู้กระทำผิดเนี่ยก็เรียนรู้รูปแบบในการโจรกรรมหรือในในการก่ออาชญากรรมเนี่ยจากต่างประเทศหรือจากภาพยนตร์ต่างๆที่เกิดขึ้นเพราะฉะนั้นก็เลยมีวิวัฒนาการไปแต่
ครับ คือเขาเขาก็ดูแล้วเขาก็เรียนรู้เหมือนกับการสอนให้เขาไปเลย
ครับเพราะว่าในภาพยนตร์มีเยอะครับแล้วก็ในต่างประเทศก็มีเกิดเพราะฉะนั้นสังเกตนะครับว่าการก่ออาชญากรรมหลายครั้งนะครับเกิดจากการเรียนแบบในภาพยนตร์ครับ
ครับ ครับ
แต่ครั้งนี้ก็แต่ถึงแม้เขาจะวิวัฒนาการไปยังไงก็ตามนะครับตำรวจเราต้องวิวัฒนาการและพัฒนาล้ำหน้าเขาครับถึงจะดำเนินการ ควบคุมหรือว่าจับกุมหรือว่าสกัดกั้น อาชญากรเหล่านี้ได้ครับ
ครับผมก็ต้องเรียนถามอย่างไม่เกรงอกเกรงใจเลยนะครับช่วงหลังๆมันมีคำถามจากชาวบ้านเกิดขึ้นเหมือนกัน
ครับ ครับ
ว่าบางคดีเนี่ยมีเจ้าหน้าที่ของรัฐหรือบางกรณีมีเจ้าหน้าที่ตำรวจเนี่ยเข้าไปเกี่ยวข้องตรงนี้ปัจจัยมาจากอะไรบ้างครับ
ครับ ก็ในคดีที่เกิดขึ้นเนี่ยอาจจะปีหนึ่งอาจจะเป็นหลายหมื่นคดีเนี่ยนะครับแต่ว่ามีคดีเกิดตำรวจเข้าไปพัวพันเนี่ยสัก
ครับ
หนึ่ง สอง สาม สี่หรือไม่ถึงสิบคดีเนี่ยแต่ก็
แต่พอเกิดปุ๊บมัน
มันไม่เป็นข่าวใหญ่นะคนก็เลยเข้าใจว่ามีเยอะแต่ที่จริงแล้วเนี่ยมีน้อยมากครับและธรรมชาติของตำรวจ
มันเป็นข่าวเลย ครับ ครับ
สองแสนสี่หมื่น กว่าคนเนี่ยนะครับก็ต้องมีคนดีบ้างคนไม่ดีบ้างปะปนกันครับแต่นี่ว่าเรามีมาตรการในการควบคุมในการกำกับดูแลที่จะทำให้คน
คือปฏิเสธไม่ได้
สองแสน คนเจ้าที่ตำรวจ สองแสน คนเนี่ยเบี่ยงเบนน้อยที่สุดนะครับเมื่อเมื่อเปรียบเทียบกับตำรวจในภาพรวม
ครับ
และก็เมื่อเปรียบเทียบกับคดีในภาพรวมนั้นก็ถือว่าที่มีเจ้าที่ตำรวจเข้าไปเกี่ยวข้องนั้นก็ถือว่าน้อยเมื่อเปรียบเทียบกับคดีที่เกิดขึ้นแต่ถึงแม้จะน้อยยังไงก็ตามเราก็ไม่อยากให้เกิดขึ้น
ครับ ครับ
และเมื่อเกิดขึ้นแล้วเนี่ยครับตรงนี้เนี่ย เป็นแนวนโยบายของพระท่านพลเอกประวิตรวงษ์สุวรรณรองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหม
ครับ
และก็ท่านพลตำรวจเอกจักรทิพย์ชัยจินดาผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติกำหนดเป็นแนวนโยบายชัดเจนเลยนะครับว่าข้าราชการตำรวจจะต้องไม่เป็นผู้กระทำผิดเสียเอง
ครับ
และเมื่อข้าราชการตำรวจกระทำผิดเสียเองจะต้องไม่ปกป้องและใช้มาตรการเด็ดขาดกับข้าราชการตำรวจที่มีพฤติกรรมเบี่ยงเบนนั้นครับ
คือถ้าโดนโดนหนัก
โดนหนักครับและครั้งนี้เนี่ยก็ชี้เห็นนะครับว่าถึงแม้ว่าจะไม่ได้ร่วมลงมือปล้นแต่ร่วมวางแผน
ครับ
หรือว่าร่วมสนับสนุนเนี่ยเราดำเนินการอย่างเฉียบขาดตรงไปตรงมาแล้วก็ไม่ได้กันมาเป็นพยานด้วยนะครับเอาเป็นผู้ต้องหาตัวการเลยครับและแทนที่จะโทษทีแรกเนี่ยถ้าผู้ต้องหากระทำผิดสองคนก็เป็นร่วมกันชิงทรัพย์
อืม ครับ ครับ ครับ
โดยมีอาวุธ ใช้ยานพาหนะในการกระทำผิดก็ผิดตามประมวลกฎหมายอาญามาตราสามร้อยสามสิบเก้า แล้วก็รับโทษตามมาตราสามร้อยสี่สิบตรีนะครับโทษจำคุกห้าปีถึงสิบปี
ครับ ครับ
ครับแล้วก็แต่ว่าพอร่วมกันสามคน เอาตำรวจมาเป็นตัวการด้วยเนี่ยเป็นปล้นทรัพย์ครับ
ครับ
พอปล้นทรัพย์เนี่ยเป็นความผิดตามประมวลกฎหมายอาญามาตราสามร้อยสี่สิบแล้วก็สามร้อยสี่สิบทวิจำคุกสิบห้าปีถึงยี่สิบปีครับแล้วก็ในการปล้นครั้งนี้มีการยิงปืนด้วยก็เลยรับโทษหนักเป็นพิเศษตามมาตราสามร้อยสี่สิบตีสามร้อยสี่สิบทวิเนี่ยเป็นจำคุกตลอดชีวิตถึงประหารชีวิตครับ
คือมันจะหนักขึ้นหนักขึ้นหนักขึ้นไปอีกนะฮะ
หนักขึ้นหนักขึ้นครับ แล้วก็ดังนั้นเนี่ยงานนี้ครั้งนี้เนี่ยเราก็ไม่ได้ช่วยเหลือตำรวจนะครับ
ครับ
ถึงแม้ตำรวจจะให้ข้อมูลให้เบาะแสหลังจากที่เกิดเหตุแล้วเนี่ยแต่เราถือว่าการกระทำผิดเกิดขึ้นแล้วและก็เพื่อไม่เป็นเยี่ยงอย่างอีกต่อไปจึงใช้มาตรการเด็ดขาดกับตำรวจครับ
คืออันนี้ถ้าบอกเนี่ยหนักกว่าในอดีตแน่นอน วิธีการดำเนินการในปัจจุบันเนี่ย
ก็ เรียกว่าตรงไปตรงมาแล้วก็ ชัดเจนแล้วก็ไม่มีการช่วยเหลือแล้วก็ไม่มีการปิดบังอำพราง
ครับ
ครับสังเกตนะครับครั้งนี้เนี่ยเราก็เปิดมาทีแรกเลยว่ามีข้าราชการตำรวจเข้าไปเกี่ยวข้องเป็นผู้ร่วมวางแผนยังไง
ครับ
นะครับแล้วก็มีการจับกุมยังไงถ
ครับ
ึงแม้ว่าหลังจากเกิดเหตุแล้วเนี่ยเราไปสืบสวนทราบมาว่าตำรวจเกี่ยวข้อง เราก็ไปเชิญมาซักถามนะครับตำรวจก็
ครับ
กลับใจนะครับให้ความร่วมมืออย่างดีเลยบอกว่ากระบวนการการวางแผนเป็นยังไงและคนทำเป็นใครนะครับแล้วก็ทรัพย์สินของกลางน้องชายบอกว่าไปซุกซ่อนไว้ที่ไหนครับก็ไปดำเนินการตามจนกระทั่งบอกด้วยว่าน้องชายหลบซ่อนอยู่ที่ไหนจะไปไหน
คือสารภาพหมดเลย ครับ
ทำให้เรานั้นสามารถสกัดสะกดรอยติดตามและจับกุมตัวผู้ก่อเหตุตัวจริงได้อย่างสมบูรณ์ครับ
ครับ ครับ รูปแบบอย่างที่ท่านสุวิระบอกเนี่ยนะครับ เขาไปเรียนรู้จากหนังฮอลลีวูดบ้างละ ซึ่งเดี๋ยวนี้หนังก็ทำเหมือนจริงเหลือเกินนะฮะ
ครับ
อ่า ตำรวจเนี่ยพัฒนาการตัวเองอย่างไง
ครับที่สำคัญเนี่ยนะครับก็คือว่าตำรวจต้องใช้เทคโนโลยีเข้ามาช่วยในการทำงาน
ครับ
ตำรวจต้องมีปฏิภาณไหวพริบในการทำงานตำรวจต้องมีการแยกแยะให้ถูกว่าสิ่งที่เขาเอามาพลางคดี นั้นกับสิ่งที่เป็นของจริงนั้นเป็นอย่างไรต้องแยกแยะให้ออก
ครับ ลำบากเลยนะครับ
อย่างในกรณีนี้เนี่ยถามว่าตำรวจทำงานต้องใช้เทคโนโลยีแต่เขาก็ใช้เทคโนโลยีมาลวงตำรวจก็คือเอาโทรศัพท์ที่เขาไปซื้อมาเพื่อทำการลวงตำรวจโดยเฉพาะ
ครับ คือหลอกโทรนะฮะ
ครับหลอกโทรไปหาคู่อริฝ่ายตรงข้ามที่ตัวเองไม่ไม่ถูกมาก่อนนะครับ
ครับ ครับ
แล้วก็ทำเป็นว่าโทรติดต่อกันอย่างต่อเนื่องจนกระทั่งขณะเกิดจะเข้ากระทำผิดในที่เกิดเหตุ
ครับ
ยังมีการโทรประสานแสดงว่าเครื่องนี้เนี่ยมีการโทรประสานงานกันในการใช้กระทำผิด
ครับ
ถ้าเป็นตำรวจทั่ว ที่ไม่ไม่ละเอียดรอบคอบ
คือไม่เอะใจเนี่ยฮะ
ฮะก็จะผลีผลามขอนมาจับกุมออกหมายจับผู้ที่เกี่ยวข้องที่โทรศัพท์นั้นไปถึงและเกี่ยวโยงทันที
ครับ
ก็จะกลายเป็นจับคนผิดหรือว่าจับแพะทันทีแต่ว่าครั้งนี้เนี่ยตำรวจเรามีปฏิภาณไหวพริบจนพิสูจน์ได้ว่า
ครับ
โทรศัพท์ที่ร่วงในที่เกิดเหตุเนี่ยเป็นโทรศัพท์ที่สร้างสถานการณ์
ครับ
ครับจึงทำให้เราเนี่ยไม่จับคนร้ายผิดตัวแล้วก็ที่สำคัญนะครับว่า
อืม
เขาหลังจากจับกุมผู้ต้องหาแล้วเนี่ยถามนะครับว่าเหตุใดถึงทำอย่างนี้
ครับ อือฮึ
เขาบอกเลยครับเขาเป็นอริกับคนที่เขาโทรไป แต่เขารู้เบอร์คนที่เป็นฝ่ายศัตรูเขาเขาก็เลยโทรไปสร้างสถานการณ์เมื่อตำรวจได้
อ๋อ ครับ
โทรศัพท์ที่ตกในที่เกิดเหตุแล้วตรวจสอบได้ว่าเป็นเบอร์ของ ผู้ที่ติดต่อไปด้วยในขณะเกิดเหตุเนี่ย
แล้วมีประวัติด้วย
มีประวัติด้วยเคยต้องโทษมาก่อนด้วยเนี่ยตำรวจจะได้ออกหมายจับศัตรูเขาเป็นการยืมมือตำรวจจัดการฝ่ายตรงข้ามแต่โชคดีตำรวจไม่หลงกลครับ
อืม ครับ
ครั้งนี้ก็เลยสามารถติดตามจับกุมตัวคนร้ายคนจริงได้ครับ
ครับ อันนี้ก็ต้องขอชื่นชมตำรวจด้วยนะครับ นี่มีพัฒนาการที่ดี ช่วงหลังๆเห็นทางด้านของผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติ มีการเน้นย้ำเรื่องของกล้องวงจรปิด ตอนนี้ดำเนินการยังไงฮะ
ครับกล้องวงจรปิดเนี่ยก็ก็เรียนนะครับว่าสามารถช่วยเจ้าหน้าที่ตำรวจและฝ่ายสืบสวนได้อย่างดีมากเลยครับ
ครับ
ก็ทำให้เราทราบว่าคนร้ายมีลักษณะอย่างไรถึงแม้จะว่าจะสวมหมวกกันน็อกสวม
ครับ
เสื้อเครื่องแต่งกายบังพรางตัวยังไงก็ตามแต่เราก็มีเทคนิคการดูว่าคนร้ายเหล่านี้บุคลิกท่าทางลักษณะร่างกายเป็นอย่างไรแล้วก็มักจะไม่พลาดครับตรงนี้ก็ถือว่ามีส่วนสำคัญและรวมทั้ง
ครับ ครับ
เราได้ใช้ในการวิเคราะห์เส้นทางที่จะเข้ามาก่อเหตุของคนร้าย
ครับ
วิเคราะห์เส้นทางที่คนร้ายจะหลบหนีตรงนี้ทำให้เราโฟกัสจุดได้ว่าคนร้ายมาจากไหน
ครับ
และเมื่อกระทำผิดแล้วไปในแหล่งใด
ครับ
และทำให้เรานั้นไม่หลงประเด็นและทำให้เราสามารถกำหนดจุดที่จะเข้าไปทำการเรียกว่าซีนหรือเข้าไปที่เอ็กซเรย์เนี่ย
อือฮึ ครับ
ได้อย่างรวดเร็วและก็ตรงจุดแล้วก็เลยทำให้สามารถล็อกได้ล็อกนี่ล็อกสองอย่างนะครับเราสามารถที่จะกำหนดพื้นที่ตั้งจุดตรวจจุดสกัดในบริเวณที่คาดว่าคนร้ายยังหลบซ่อนอยู่
ครับ
ได้เพื่อไม่ให้คนร้ายนั้นหลบหนีออกไป หรือคนร้ายนั้นนำทรัพย์สินที่ได้จากโจรกรรมหลบหนีไปและครั้งนี้จากการสอบถามคนร้ายก็เป็นอย่างนั้นจริงๆครับ
ครับ
คนร้ายเนี่ยหลังจากโจรกรรมทรัพย์สินแล้วไม่กล้าเอาเงินจำนวน ห้าล้านหนึ่งแสนสามหมื่น บาทเนี่ยออกไป เพราะกลัวว่าตอนที่ตำรวจตั้งจุดตรวจจุดสกัดอยู่เนี่ยจะเจอและเขาก็รู้ว่าตำรวจที่ตั้งจุดตรวจจุดสกัดอยู่เนี่ยเป็นการตั้งจุดตรวจจุดสกัดเพื่อจับกุมเขา
ครับ ครับ
ครับและเมื่อเขาจะหนีอีกเหมือนกันครับเขาไปเอาเงินแบ่งออกมาประมาณสักแสนกว่าบาทประมาณถ้าจำไม่ผิดประมาณ สี่ห้า แสนบาทนะครับ เพื่อที่จะเป็น ใช้ในการหลบหนีแล้วออกนอกพื้นที่แล้วก็จะไปยังภาคใต้ของประเทศไทย
ครับ ครับ ครับ
ปรากฏว่าเขา ให้คนรับจ้างขับรถของเขาเนี่ยพาเขาหนีแต่ปรากฏว่าเขาไปเห็นตำรวจตั้งจุดตรวจจุดสกัดอยู่เขาวกกลับครับกลับเข้ามานอนอยู่ในโรงแรมในพื้นที่
อือฮึ อืม ครับ
เราจึงไปสะกดรอยติดตามและจับกุมได้ในโรงแรม
ทั้งหมดเนี่ยมาจากกล้องวงจรปิดเลย
มี
เกือบมีส่วนมีส่วน
มีส่วนหนึ่งกล้องวงจรปิดส่วนหนึ่งการตั้งจุดตรวจจุดสกัดและการเรียกว่า การเอ็กซเรย์พื้นที่แล้วก็ควบคุมพื้นที่อีกส่วนหนึ่งที่สำคัญนะครับเบาะแสของพี่น้องประชาชน
ครับ
พี่น้องประชาชนให้ความร่วมมือดีมากครับจะบอกเลยครับว่าเมื่อวันนั้นเวลานี้หลังจากเกิดเหตุแล้วเราไล่เดินเดินตามเส้นทางที่คนร้ายไปเนี่ยนะครับประชาชนจะบอกเลยว่าคนร้ายผ่านมาทางนี้มีลักษณะอย่างนี้ครับท้ายสุดเราตามไปจนกระทั่งถึงจุดที่คนร้ายนั้นได้ทิ้งของกลางไว้เรียกว่าเอาของกลางไปหมกซ่อนไว้ในบ้านร้างในป่าแห่งหนึ่งครับ
อืม ครับ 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 ต้องถามอีกประเด็นหนึ่งนะครับ ไม่ถามไม่ได้ โจรมันพัฒนามากขึ้นครับท่านผู้ชมครับ ใกล้ปีใหม่แล้วก็ฤดูหนาวด้วย คนก็จะทิ้งบ้านกันเยอะไปเที่ยวฮะ ตรงนี้จะดูแลกันอย่างไรให้ประชาชนเนี่ยสบายใจเวลาที่ออกจากบ้านตัวเอง
ครับ ในช่วงเทศกาลวันหยุดยาวหรือเทศกาลต่างๆรวมทั้งเทศกาลที่จะถึงปีใหม่เนี่ยนะครับ
ครับ
เป็นเทศกาลที่ ผู้ที่เป็นชาวบ้านทั่วไปก็จะเดินทางไปพักผ่อน
ครับ
แต่คนร้ายเขาเรียกว่าเป็นโอกาสทองเขา
ครับ
เขาไม่ได้พักผ่อนเหมือนพวกเราครับ
เขารอนี่แหละ
เขารอครับแล้วว่าเป็นช่วงเวลาทำงานของเขา
ครับ
ครับเพราะฉะนั้นตรงนี้ครับจึงเป็นภารกิจหนักของเจ้าที่ตำรวจที่ไม่มีโอกาสที่จะไปพักผ่อนอย่างเช่นพี่น้องประชาชนต้องคอยดูแลทรัพย์สินให้พี่น้องประชาชนต้องคอยรับฝากบ้านของพี่น้องประชาชนต้องคอยระดมกำลังในการตรวจตราในพื้นที่เข้มเป็นพิเศษ
ครับ ครับ
ทั้งในบริเวณที่เป็นบ้านพักอาศัยหรือว่าสถานทำงานต่างๆรวมตลอดถึงเส้นทางการจราจรต่างๆ
ครับ
ตำรวจต้องไประดมเต็มร้อย
ครับ
เพื่อให้พี่น้องประชาชนนั้นได้ไปพักผ่อนอย่างมีความสุขแล้วไม่ต้องกังวลใจว่าทรัพย์สินที่อยู่ทางบ้านจะสูญหายหรือเปล่าแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยนะครับเนื่องจากกำลังตำรวจเรามีจำกัด
ครับ ครับ
จึงต้องขอความร่วมมือจากพี่น้องประชาชนที่เป็นเจ้าของทรัพย์สินด้วย
ครับ
ว่าต้องดูแลเก็บทรัพย์สินให้เรียบร้อยทรัพย์สินมีค่าก็ควรที่จะเอาไปไว้ในที่ที่ปลอดภัย
ครับ
นะครับถ้ามีที่รับฝากหลายที่ครับถ้ามีทรัพย์สินเงินทองแก้วแหวนเงินทองก็เอาไปฝากธนาคารก็ได้มีเซฟของธนาคารหรือเอาไปไว้ในบ้านที่ที่มีคนอยู่อย่างถูกต้องหรือ
ครับ
ถ้า จะจะดีนะครับก็ เข้าโครงการฝากบ้านไว้กับตำรวจก็ได้นะครับในส่วนนี้ตำรวจก็จะมาให้การ
ครับ
ดูแลเป็นพิเศษและที่สำคัญที่มาให้ข้อมูลกับตำรวจเนี่ยจะได้รู้ว่าไปวันไหนกลับวันไหนถ้าระหว่างนั้นมีคนมาขนของแสดงไม่ใช่เจ้าของบ้านขนตรงนี้เป็นเรื่องสำคัญครับ
อ๋อ ครับครับ
แล้วก็อยากให้มีการจัดระบบในการดูแลกันเองในชุมชนในหมู่บ้าน ว่าในช่วงหยุดยาวนี้ก็สลับกันมาดูแลทรัพย์สินให้ซึ่งกันและกันตรงนี้ก็จะเป็น
ช่วยกันดู
ช่วยตำรวจได้มากครับแล้วก็จะเป็นการป้องกันได้อย่างมีประสิทธิภาพส่วนตำรวจนั้นก็เป็นผู้ที่ดูในภาพรวมอีกครั้งหนึ่งเมื่อ
ครับ
ผู้ที่เป็นอาสาสมัครหรือเป็นชุมชนดูแลกันเองแล้วมีเหตุเกิดขึ้นประสานมายังตำรวจตำรวจก็เข้าไปยังที่เกิดเหตุได้รวดเร็วไปคลี่คลายหรือไปจับกุมคนร้ายได้รวดเร็ว
ครับ
อย่างนี้จะทำให้มีประสิทธิภาพสูงกว่าที่ให้ตำรวจนั้นไปดูเต็มพื้นที่เลยแต่ในในที่สุดเมื่อเจ็ดวันเจ็ดคืนตำรวจก็ล้าเหมือนกันครับเพราะฉะนั้นตรงนี้เนี่ยคงจะต้องฝากไว้กับพี่น้องประชาชนครับ
คือคือต้องเห็นใจตำรวจด้วยส่วนหนึ่ง ตำรวจจริงๆมีพอมากขนาดไหนในปัจจุบัน
ครับ จริงๆแล้วเมื่อเปรียบเทียบกับปริมาณงาน เมื่อเปรียบเทียบกับการเจริญเติบโตทางด้านเศรษฐกิจและสังคม
ครับ
เมื่อเปรียบเทียบกับด้านประชากรที่เพิ่มมากขึ้น ชุมชนที่มีการเจริญมากขึ้น มันเป็นธรรมชาติ ของในโลกนี้นะครับ ปริมาณคดีอาชญากรรมเพิ่มขึ้นครับ ปริมาณ
อืม
งานของตำรวจเพิ่มขึ้นนั้นต้องเพิ่มตาม แต่ในขณะเดียวกันของตำรวจเราเนี่ยไม่ได้เพิ่มตามนั้นครับ
ครับ
ตัวเลขนี้เนี่ย เมื่อสิบปีที่แล้วก็ตัวเลขนี้นะเพราะฉะนั้นในขณะที่งานเพิ่มขึ้นแต่ตำรวจเท่าเดิม ตำรวจจึงต้องอาศัยความร่วมมือจากพี่น้องประชาชน และอาสาสมัครมาช่วยงานตำรวจ จึงจะทำให้ยืน ที่จะยืนอยู่ได้ แล้วก็สามารถที่จะต่อสู้หรือว่าเอาชนะกลุ่มเหล่าอาชญากรได้ครับเพราะฉะนั้นหัวใจสำคัญตรงนี้อยู่ที่พี่น้องประชาชน
อืม
ความร่วมมือของพี่น้องประชาชน ร่วมมือทั้งในเรื่องของการเป็นอาสาสมัคร ร่วมมือกันเป็นผู้ช่วยเหลือเจ้าที่ตำรวจ ร่วมมือกันแจ้งเบาะแส ร่วมมือกันเป็นพยาน ร่วมมือกันสอดส่องดูแล และที่สำคัญร่วมมือกันดูแลทรัพย์สินของตัวเองครับ
ครับครับสุดท้ายครับคงต้องให้ท่านสุวิระฝากอะไรกับท่านผู้ชมทางบ้านนิดนึงครับในช่วงเทศกาลปีใหม่และก็การดูแลทรัพย์สินของตัวเองด้วยนะครับที่เราอาจจะไม่อยู่บ้านครับเชิญครับท่านครับ
ครับในช่วงเทศกาลปีใหม่นี้นะครับก็ขอฝากท่านพี่น้องประชาชนนะครับว่าขณะนี้ต้องรีบเตรียมตัวเดินทางแล้วนะครับขั้นแรกวางแผนการเดินทางนะครับว่าจะเดินทางไปยังจุดหมายปลายทางที่ใดจองที่พักสำรองที่พักเรียบร้อยแล้วหรือยังครับใช้ยานพาหนะใดในการเดินทางตรวจสอบสภาพความ แข็งแรงสภาพความพร้อมของยานพาหนะให้เรียบร้อยเพราะเดี๋ยวยิ่งใกล้ปีใหม่ ยิ่งช่างไม่ว่างยิ่งไปซ่อมไม่ทันนะครับก็จะทำให้เกิดอุปสรรคในการเดินทางและที่สำคัญครับต้องเตรียมตัวป้องกันทรัพย์สินของตัวเองไม่ให้เกิดการสูญหายเสียหายครับก็ต้องมีมาตรการในการนำไปเก็บรักษาหรือนำไปเก็บไว้ในที่ที่ปลอดภัยและที่สำคัญอีกอันหนึ่งครับต้องมีมาตรการในการรวมกลุ่มกันในชุมชนรวมกลุ่มกันในหมู่บ้านสลับกันเฝ้าเวรยามทรัพย์สินของพี่น้องประชาชนในระหว่างที่ไปเที่ยวจะได้ไปเที่ยวอย่างมีความสุขครับในช่วงเทศกาลปีใหม่อาจจะมีหยุดถึงเจ็ดวันหรือสิบวันแล้วแต่นะครับแต่ละท่านเนี่ยในสิบวันนั้นเราอาจจะเสียสละเวลาสักหนึ่งวันครับมาทำหน้าที่ดูแลทรัพย์สินให้กับชุมชนหลังจากนั้นเราก็จะพักผ่อนได้ถึงเก้าวันแล้วก็สลับให้คนอื่นในชุมชนได้ไปพักผ่อนตรงนี้จะทำให้ทุกคนไปพักผ่อนอย่างมีความสุขและสนุกในเทศกาลปีใหม่ครับที่สำคัญครับต้องดูแลร่างกายให้พร้อมสำหรับผู้ที่จะขับยวดยานพาหนะเมาไม่ขับครับแล้วก็หลับก็ไม่ขับด้วยและที่สำคัญครับต้องขับด้วยความเคารพวินัยจราจรเพื่อไปเที่ยวในปีใหม่ไปเยี่ยมญาติในปีใหม่ด้วยความปลอดภัยมีความสุขแล้วก็กลับมาโดยสวัสดิภาพครับ
ครับ ครับช่วยกันเป็นหูเป็นตานะครับท่านผู้ชมครับช่วยกันเพื่อนบ้านก็ช่วยกันดูแลนะครับแล้วก็สุดท้ายถ้าไม่ไหวจริงๆก็เข้าโครงการนะครับฝากบ้านไว้กับตำรวจอย่างที่ท่านสุวิระบอกไปครับวันนี้ต้องขอบคุณท่านสุวิระครับที่มาร่วมพูดคุยขอบคุณครับ
นี่ครับ
หมดเวลาแล้วครับท่านผู้ชมครับสำหรับประเด็นเป็นข่าวในวันนี้วันนี้ครับผมเกรียงไกรหอมจันเทศนะครับพร้อมด้วยพลตำรวจโทดรสุวิระทรงเมตตาครับรักษาราชการแทนที่ปรึกษาสบสิบสำนักงานตำรวจแห่งชาติต้องลาท่านผู้ชมทางบ้านไปด้วยเวลาเพียงเท่านี้สวัสดีครับ